ทุกคนครับนักกีตาร์มือใหม่นะฮะมีหลายสาเหตุนะที่ลองฝึกกีตาร์กันไปแล้วก็แป๊บเดียวนะฮะก็ไม่ไปต่อแป๊บเดียวทิ้งนานๆจับทีท้อใจแต่หนึ่งในหลายสาเหตุต่างๆนะฮะที่ว่ามามีอยู่สาเหตุหนึ่งที่ผมว่าทุกยุคทุกสมัยเป็นกันตั้งแต่สมัยผมฝึกหลายปีนานๆผ่านไปทุกวันนี้ก็ยังเจออยู่นั่นคืออาการเจ็บนิ้วเจ็บปลายนิ้วมือซ้ายที่จะกดนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้นะฮะการพัฒนามันหยุดชะงักเป็นสิ่งที่ทำให้เราถอดใจง่ายๆนะฮะคือบางที เล่นฝึกอยู่วันหนึ่ง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงอย่างนี้นะฮะ มีไฟมากแต่นิ้วบวมเป่งเลยนะแดงปัดเขียวปีอะไรอย่างเงี้ย หายไปนะฮะสัปดาห์หนึ่ง2 สัปดาห์อย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันนิ้วมันดีขึ้นแล้วค่อยกลับมาอีกอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคือเคล็ดลับในการฝึกมันจะต้องต่อเนื่องแต่ถ้าคุณจะให้เหตุผลว่าผมเจ็บนิ้วผมไม่ไหวผมก็เลยต้องหายไป ไม่ได้ฮะดังนั้นต้องมาโฟกัสที่ว่าจะทำยังไงให้เจ็บน้อยลงแต่ไม่มีนะครับที่บอกว่าจะไม่เจ็บถ้าคุณตัดสินใจเล่นกีตาร์แล้วเนี่ยคุณจะใส่สายเบอร์ไหนยี่ห้อไหนสายเล็กสายใหญ่รุ่นไหนก็ตามเจ็บเหมือนเดิมแต่จะเจ็บมากเจ็บน้อย กีตาร์ตัวนี้ผมตั้งเป็น E flat นะครับ ก็คือคีย์ต่ำนั่นแหละถ้าเป็นภาษาบ้านๆเนี่ยกีตาร์มันจะมีการตั้งหลายๆแบบแต่หลักๆ2แบบเราจะคุ้นชินก็คือตั้งปกติมาตรฐานก็จะเป็นคีย์ E E A D G นะครับ B แล้วก็ E เหมือนเดิม แต่ถ้าเป็น E flat คีย์ต่ำเนี่ย ก็คือลดลงนะครับให้เสียงมันต่ำลงอันนี้ก็จะเป็น E flat อันนี้ก็จะเป็น A flat อันนี้ก็จะเป็น D flat อันนี้ก็จะเป็น G sharp ไม่ใช่ G flat หรือว่า F sharp นะครับอันนี้ก็จะเป็น B flat สาย2แล้วก็สาย1ก็จะเป็น สายเป็น E flat เสียงก็จะเรียกว่าคีย์ต่ำลงนั่นก็คือเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้อาการเจ็บนิ้วเวลาเราต้องกดลงไปเนี่ย มันจะช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นะฮะ จะช่วยได้ในระดับหนึ่งก็คือตั้งคีย์ต่ำเนี่ย ต่อมานะฮะพอตั้งคีย์ต่ำได้แล้วเสร็จปุ๊บเรื่องของขนาดสายครับ สายใหญ่ก็เจ็บมากเพราะว่าแรงตึงเยอะแม้ว่าจะตั้งคีย์เดียวกันก็ตามเนี่ย มันก็จะเจ็บอยู่เหมือนเดิม ดังนั้นสายเล็กกับสายใหญ่ลองพิจารณาถ้าเป็นนักกีตาร์มือใหม่อย่าเพิ่งไปเล่นสายใหญ่นะครับ นะฮะเอาสายที่มันเล็กๆกดง่ายก่อนสายเบอร์เล็กๆเบอร์ 10 1050ประมาณนั้นก็ได้ แล้วที่สำคัญเลยนะฮะ อันนี้ไม่ค่อยมีใครได้พูดถึงก็คือการ set up บางคนกีตาร์มายังไงก็เล่นอย่างนั้นเลย มือใหม่ไม่ได้สนเอาความเพียรเป็นที่ตั้งเข้าใจครับว่ามีความขยันมันก็เป็นสิ่งที่ดีแหละแต่ ถ้าเกิดว่าทำให้มันเล่นง่ายขึ้นมันก็จะ ไม่ต้องได้ทุ่มเทอะไรมากมายนักมันก็มีใจอยากจะเล่นแบบ ชิวๆไม่ต้องเค้นพลังเยอะ set up ฮะ set up ใหม่เลย ก็คือทำให้ตรงนี้มันเตี้ยนะฮะสะพานสาย ตรง nut แล้วก็สะพานสายตรงนี้นะครับให้มันเตี้ยเอาง่ายๆว่าให้มันกดสายได้ง่ายขึ้นนั่นแหละ ถ้าสายมันอยู่ห่างจาก fret เกินไปมันสูงเกินไปอย่างเงี้ยจะต้องออกแรงกด ยิ่งออกแรงกดเท่าไหร่ก็ยิ่งเจ็บนิ้วเท่านั้นนะฮะ ยิ่งออกแรงกดเบาสุดเท่าไหร่นะฮะเบามือเท่าไหร่เนี่ย ก็ยิ่งจะทำให้อาการเจ็บเนี่ยมันน้อยมันทุเลาลง นะฮะมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเล่นง่ายจังก็มีไฟอยากจะเล่นไงลองเปรียบเทียบดิฮะถ้ามันตรงกันข้ามเนี่ยเอ๊ะทำไมกีตาร์ตรงนี้มันเล่นยากจังเลยว่าไม่อยากจับแล้วล่ะเล่นได้เพลงเดียวไม่ไหวแล้ว ทิ้งไปนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าวางไม่ลงเลยฮะจับคอร์ดอะไรก็ไหลลื่นไปหมดไม่มีอาการเจ็บนิ้วแต่ก็ติดอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะโอ้โหนะฮะคือ ก็จะเป็นผลดีเลยสิฮะไม่อยากจะวางกีตาร์นะครับวันหนึ่งวันหนึ่งซ้อมวันละหลายนาทีหลายชั่วโมงอะยิ่งดี ทำเองได้ไหม set up ได้ฮะใน YouTube มีมากมายนะฮะวิธีที่จะทำ นะครับมีอาจจะเป็นเลื่อยเป็นตะไบเป็นอะไรก็ว่ากันไปมาถูถูขัดขัดนะฮะให้มันเตี้ยลงเนี่ยหรือว่าจะหมุนตรงเนี้ยนะฮะประแจหกเหลี่ยมเสียบเข้าไปตรงใต้คอเนี่ยหมุนหมุนขัดขัดเข้าไป แต่ถ้าไม่อยากจะเสี่ยงทำเองนะครับร้านขายกีตาร์ในบ้านใกล้บ้านมีไหมหรือว่าตามห้างตามอะไรอย่างเงี้ยถือเข้าไปเลยนะฮะ ไปให้เขาทำให้อันนี้เขาก็จะอาจจะคิดค่าบริการ300 400 500อะไรกันแล้วแต่ผมย้ำนะครับว่า มันจะต่างจากกีตาร์ที่เคยเล่นอยู่ทุกวันเลยกับการผ่านการ set up ใหม่มาเนี่ยมันจะแบบว่าเบามือเยอะมากๆฮะ แต่ถ้าจะไปซื้อกีตาร์ใหม่อันนี้บางคนบอก บางคนไม่ได้ใส่ใจตรงนี้นะฮะตามจริงเนี่ยเขาร้านใหญ่ๆร้านดังๆเท่าที่ผมทราบมานะเขามีบริการ set up ให้ฟรีนะ บอกเขาว่าพี่ครับผมเป็นมือใหม่เพิ่งหัดเล่นไม่กี่วันเนี่ยช่วย set up ให้ผมใหม่ด้วยนะฮะเขาจะจัดให้ นะ ดังนั้นก็คือพยายามทำให้กีตาร์เนี่ย มันเล่นง่ายที่สุดหมายถึงว่าจับง่ายที่สุดนั่นเองนะครับแล้วคุณจะมีกำลังใจมากขึ้นโขเลยฮะเป็นกองเลย ตรงกันข้ามถ้ากีตาร์คุณเล่นยากเท่าไหร่เนี่ย คุณก็จะท้อใจง่ายคุณก็จะถอดใจง่ายคุณก็จะเปลี่ยนใจได้ง่ายขึ้นนะครับทุกคนนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีแบบฝึกหัดอะไรหรอกเป็นข้อแนะนำสำหรับประสบการณ์จริงโดยตรงทั้งจากผมแล้วก็จากหลายๆคนนะครับที่เห็นกันอาการเจ็บนิ้วปลายนิ้วนะฮะของมือซ้ายของนักกีตาร์มือใหม่เนี่ยอย่าให้มันเป็นตัวบ่อนทำลายกำลังใจอย่าไม่ให้มันทำให้คุณเนี่ยจะต้องเดินจากเครื่องดนตรีชิ้นนี้ไปสู้ๆครับ